สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อ โอ้ย สวัสดีค่ะ มากินก๋วยจั๊บนำกันจ้ะ ลมหนาวหนาวพี่น้อง ยี่สิบ ยี่สิบสององศา สัมผัสลมหนาวแล้วที่นี่ มาเด้อพี่น้อง เพชรสิกินก๋วยจั๊บเด้อเพชรสิฟ้าวไป อั่น ธุระจ้ะ ที่ไปส่งนี่นี่ไว้กับตาหน่อย จะไปโรงพยาบาล ไปธุระอยู่โรงพยาบาลนิดนึง คิดฮอดผู้บ่าวหมอ ข้างนอกลมแฮง ไปไปนั่งกินข้าวข้างนอกแล้วหนาว นี่นี่ก็ใส่เสื้อผ้าแขนยาวขายาวให้ มันหนาวมันเย็น แค่นี้เราก็ยังหนาวแล้วเนาะ ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกอะ โอ้ย อยู่บ่ได้ดอกข้อย ข้อยหนาว แต่ว่าก็มักหน้าหนาวเดะล่ะ เป็นหยังคือมักหน้าหนาว มันสบายตัวแหม มันบ่อีหึมอีห่วย อื้อ คอข้อยก็ร้องดีดี ออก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  กินอยู่ปานใดก็ร้อง มันบ่อีหึมอีห่วย มันบ่ มันเหงื่อมันบ่ อั่น ไหล มันบ่นี่แหม เพราะว่าเพชรเป็นคนเหงื่อหลาย บ้านพี่น้องเริ่มได้สัมผัสหน้าหนาวแล้วบ่ สัมผัสลมหนาวแล้วบ่ ร้อยเอ็ด นี่ละ สัมผัสสองสามมื้อแล้วจ้ะ ก๋วยจั๊บ มื้อเช้าไปตลาด จนว่าเย็นหู จนว่าอั่นหูเนี่ยอั่นปวดแหม พี่น้องเคยบ่ขับรถอากาศเย็นๆปวดในหูแหม
แม่แม่อยากไปล้างมือ
ไปล้างในห้องน้ำมัน อย่าเล่นน้ำเด้อ ฮื้อเสียขึ้นเอามาแม่ฮื้อเสียให้ ลูกข่อยหนาว แม่หาเสื้อกันหนาวมาใส่ให้อีหลาแหน่ซั่นอีหลาหนาวซั่นแม่กับแม่ผีบ้า เจ้าของใส่เสื้อกันหนาวก็สิคิดว่าลูกอุ่นอยู่เลยไข่ตาหน่อยออกไปแต่เช้าคือเก่าล่ะพี่น้องเมื่อวานก็มาสี่โมงสี่โมงครึ่งมื้ออื่นหยุดหรือจั่งใดถ้าเบิ่งเพราะว่าเพิ่นสิไปร้อยเอ็ดเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเบิ่งอุปกรณ์ทำมาหากินเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ไปนำดอกนี่ก็สิพาเนเน่อยู่บ้านนี่ หนูไปรอแม่อยู่กับพ่อนะ โอ้ย สากจำนี่ก็เอา
แม่กินข้าวกับอะไร
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บต้องให้เด็กที่เป็นไข้กิน
อืม หนูจะกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
แล้วก็พิซซ่าอยู่เซเว่นแล้วก็
โอ้
แล้วก็ เอ่อขนมเล แล้วก็เป๊ปซี่
เออกินเยอะขนาดนั้นแม่ไม่มีเงินแล้ว
เอาละ เอาเถอะหน้า เอาเถอะ
เอาเงินตัวเองมาออกเลย
ก็เงินใครล่ะที่เอามาให้ หนูไม่ชอบแม่หนูชอบพ่อ เมื่อคืนลืมแปรงฟัน
เมื่อคืนลืมแปรงฟัน ไม่ใช่แมงมันเข้าไป ส่องดูหมดแล้วเหรอ
ก็แม่ไม่ให้หนูแปรง
เมื่อคืนหนูลืมแปรงฟันค่ะ
ก็แม่ไม่ให้หนูแปรงด้วย
แม่เห็นตอนอาบน้ำก็แปรงอยู่ไม่ใช่เหรอ
หนูไม่เชื่อ
ไปไปก่อนเด้อพี่น้องจ้าเพื่อที่เป่าไป โรงพยาบาลไปแล้วที่เป่ามาหับเอานี่นี่
แต่แม่นาบอกว่าจะไปโรงพยาบาลทำไม
ป้าปานานะบอกว่าจะไปโรงพยาบาลทำไมอืม เพื่อที่ไปเอ่อเอาเอกสารไปให้ทางโรงพยาบาลเอกสารเกี่ยวกันนี่นี่ล่ะค่ะ ไปให้ทางโรงพยาบาล เพิ่นเบิ่งก่อน เพิ่นเบิ่งให้ เนาะค่ะเดี๋ยวก็สิฟ้าวไปฟ้าวมาแค่ไปยื่นเอกสารเองก็คือสิบ่โดนดอกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ได้แย่ดังได้นอนโรงพยาบาลได้อะไรไหม
หนูไม่ได้ไป
เหรอ
เพราะว่าเชื้อโรคมันเยอะหนูต้องอยู่กับพ่อ
อ่ะ เหรอ
ที่โรงพยาบาลเขาให้ใส่แมส ถ้าใครไม่ใส่แมสพยาบาลไม่ให้เข้าเห็นไหมวันนั้นที่พยาบาลประกาศถ้าใครไม่ใส่แมสไม่ให้เข้าพบคุณหมอ เดี๋ยวไปก่อนจ้ะเดี๋ยวเพชรจะออกไปส่งนี่นี่ไว้กับตาหน่อย ให้เพิ่นไปซอยพ่อเพิ่นขายของไปก่อนเด้อค่ะ
วันนั้นน่ะเหรอ
จ้ะไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะปิดให้แม่หน่อยค่ะฝากป้าป้านานาหน่อยสิ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายแม่ทำไมรูปในกล้องแม่มันช้าจัง
เหรออ่ะไป บ๊ายบาย
บ๊ายบายกดตรงไหน
ได้ไหม
ไม่ได้
ไหนลองแม่แม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายมา
อ้าวมันไม่ไป